ท่านผู้นำทั้งสองประเทศ ยกกองทัพมา คงจะไม่รู้กิตติศักดิ์ของข้าเดมังยีแห่งพม่า ถ้าท่านไม่เชื่อ ก็ถามเมืองขึ้นตองอูก็ได้
ไม่ต้องถามใครให้ยุ่งยากหรอกท่าน วันนี้ เรามาพิสูจน์เองกับตาตัวเองนะว่าฝีมือของท่านชาวพม่านี่ จะแน่สักแค่ไหนกัน
ฝีมือของพวกท่าน
คุณนะครับ
คงไม่ต้องถึงมือข้าเดมังยี
น้องบางจากนครสวรรค์ครับมอบอะไรกับน้องเบล
เจอไหมเราไม่เล่นม้าเราชนะไปแล้ว
นะ
ทีหลังบอกสิกูจะได้ขี่จักรยานมา ไอ้หอกในแถวเลยแหละ
ยอดตอนตอนงานไม่ค่อยมีมึงไม่ค่อยออกกันเหรอถาม มึงก็เหนื่อยอย่างนี้ บอกให้
มึงไม่เหนื่อยอ่ะ
น้ำเติมมึงว่าไปเถอะมันได้ทุกส่วน
แค่ผ่านหกทหารเสือข้าไปก็ได้กัน หกทหารเสือ
เฮ้ยค่ะ
สั่งสอนมัน
เฮ้ยไอ้ฆ่ามันอย่าให้เหลือ
ไปเลยไปสู้ โอ้ ไอ้ไงทหารเสือ
อะไรวะ สู้ไม่ได้เลยไงกัน
เข้ามาสู้
เฮ้
ช้าก่อน
เสียงทักท้วง
อาวุธ
เดมังยี
ตัวเฉยเฮ้ยเฮ้ยถอดยศให้หมด
นั่งลง
นั่งลง
ไอ้ลง
นั่งลงนี่
กูเริ่มกลัวเองแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย ถอดยศมาให้หมดเลย ถอดยศมัน
มานี่
เฮ้ย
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 ไอ้นุ่นด้วย ถอดไอ้ชุดสีส้มด้วย
เอาเลย มึงด้วย
นั่งลง
ถอดคือดีนะมึงอ่ะ กูพวกมึง
เอาไปแดกสีอะไรมาเนี่ยมึงเนี่ย
คึกมาจากไหนวะ
แล้วใครบอกมิชัยบัญชาตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็นี่ไง ไหนตัดผมตรงมิชัยบัญชา
นี่ ที่สงกรานต์มึง
เสือกอะไร ฮะกูคุยกับมึงเปล่า
ไม่ดูเลยคุณไม่สู้ใครอะ
กูพวกมึง
มึงตั้งแต่ไปกระบี่กับมันนักเลงเยอะ
กระบี่มีอะไรวะ
ทะเลแหวกไง
อ๋อทะเลแหวก
ไม่ตอบเพื่อน ไม่ต้อง
ทุกๆคน
เฉย
ผมตัวเฉลย ท่านมีอะไรจะแก้ตัวหรือเปล่าสดิกมัชชะ มีอะไรจะแก้ตัว
ท่านเดมังยี โปรดฟังคำของข้าก่อน ที่ข้าเดินทางเข้าสู่ในสนามรบวันนี้ รบกับพวกชาวอังวะ เป็นเพราะว่าตอนนี้ แผ่นดินตองอูข้าพเจ้า เกิดทรยศข้าวยากหมากแพง มีหนำซ้ำ แผ่นดินอังวะ ยังเข้าแทรกแซง สู่ขอตัวลูกสาวข้า เป็นคู่แต่งงาน หากไม่ว่าข้าไม่ยอมยกให้ มันจะจับตัวลูกสาวข้าไป ประชาราษฎรมีเท่าไหร่มันจะประหารให้เรียบ และที่สำคัญข้าเป็นกษัตริย์ผู้นำมันก็ยังคิดจะฆ่าทิ้ง ที่ข้ามาวันนี้นะเป็นเพราะข้าจำใจต้องมา เฮ้ย พูดอย่างนี้พูดเอาตัวรอด
มึงพูดอะไรหัวหลิง
กูว่ากูทำบุญแล้วนะงานเลิกหยุดไปเลย กูเจ็บปวดยังวะ
นั่งเฉยๆ
ที่ท่านบอก
หากแม้ว่าท่าน
ว่าแผ่นดินของท่านแรงเค็มเป็นความจริงหรือไม่
ข้าพเจ้าพูดความจริง แต่หากแม้ว่าท่านไม่เชื่อ ก็เชิญท่านเสด็จไปที่ตองอูประเทศให้เห็นกับตาของท่านด้วยเถิด
สิบปากว่า ก็ยังไม่เท่ากับตามข้าเห็นเอง เพราะฉะนั้น เชิญนำทาง ทหารของข้าเดมังยี เดินทางเข้าสู่ตองอู
รับด้วยเกล้าพระพงษ์ท่าน
ลุกเฮ้ย
พูดรอดอยู่คนเดียวได้ไง
ลุกไปลุกไปเดินไป
ไป
ไป
ชมการแสดงกันต่อนะครับพี่น้อง
ไปเดินไป
ไปเลยกูไป
ไป เดินไปสิ ไปถือไปเดินเดินไป ไปไป
ไปไปไปให้หมดไป ไปสิ
เดี๋ยวหายจากนี้พักทำการแสดงก่อนครับ พวกงาน อ่าตอนนี้ อ่านิมนต์